บุญตอมลุยแหลก
วันนี้พามาผาสุดแผ่นดิน จุดที่เรียกว่าเป็นชายขอบของสามภาค อีสาน เหนือและกลาง
จะเจอกับวิวแบบสุดๆ สูงจากน้ำทะเลกว่า 900 เมตร
มองไกลออกไปคือป่าเขาแบบพาโนรามา แถมลมเย็นตีหน้าแบบฟินๆ
บอก
เลยว่ามุมนี้ใครมาไม่ถ่ายรูปถือว่ามาไม่ถึง เส้นทางเดินก็ง่ายๆ ใครมากับครอบครัวสบายมากครับ
มี
จุดพักตลอดทางช่วงฤดูฝนป่าจะเขียวขจี มีดอกไม้ตามฤดูกาลโผล่มาให้ถ่ายรูป
โดย
เฉพาะดอกกระเจียวเป็นไฮไลท์ของที่นี่
ที่
แต่แม้ไม่ใช่ฤดูดอกกระเจียว ที่นี่ก็ยังสวยจนต้องยกนิ้วให้ธรรมชาติเลยครับ ใครที่อยากหลบเมืองมาสูดอากาศดีๆ หรือหา location ถ่ายรูปสวยๆแผ่นดินคือที่ที่ต้องมาตอมลุยแหลก
ผาสุด บุญ
วันนี้พามาเที่ยวสุดคุ้มสุดชิลสุดแผ่นดินจริงๆยาฮู
ทหาร จากเขาลูกซ้าย
อย่าบ้าตอมขอร้อง
บุกเขาลูกขวา
อย่าบ้า
เต็มกำลัง ปฏิบัติ เฮ้